If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น ตอเรล่าเผยสาเหตุสำคัญทำแจ้งเกิดกับปืนใหญ่ไม่สำเร็จ ลูคาส ตอเรล่ากองกลางคนสำคัญของฟิออเรนติน่ากล่าวถึงสาเหตุที่ทำให้เขาประสบปัญหาในการค้าแข้งที่ปืนใหญ่ จนไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมได้ตามรายงานจากฟุตบอลอิตาเลีย ดาวเตะทีมชาติอุรุกวัยสร้างชื่อให้กับตัวเองในการลงเล่นฟุตบอลโลก 2018 ที่รัสเซีย และถูกเดอะกันเนอร์ดึงมาเล่นในพรีเมียร์ลีกหลังจบทัวร์นาเมนต์ด้วยค่าตัว 28 ล้านยูโร หรือประมาณ 23 ล้านปอนด์จากซามโดเรีย แม้ว่าตอเรล่าจะได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอในยุคของอูไนเอเมรี่ แต่เมื่อเปลี่ยนมาเป็นมิเกลอาร์เตต้าเขาก็ได้รับโอกาสน้อยลง และถูกส่งให้กับทีมตาหมียืมตัวไปใช้งานเมื่อซีซั่นก่อน ก่อนที่จะย้ายมายังฟิออเรนติน่าแบบยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาด โดยเจ้าตัวได้กล่าวถึงสาเหตุที่ทำให้ไม่ได้รับโอกาสที่เอมิเรตสเตเดียมในช่วงหลังว่า ผมแทบจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยในปีแรกที่มาอยู่ที่สโมสร อย่างไรก็ตามมีเพื่อนร่วมทีมบางคนที่สามารถสื่อสารภาษาอิตาเลียนได้ ไม่ว่าจะเป็นโซคราติส สเตฟาน ลิสไตเนอร์ และปีแอร์ เอมริก โอบามยอง ผมได้นั่งข้างๆเมซุตโอซิล และอเลซองเดลากาเซตในห้องแต่งตัว มันบ้ามาก ลองนึกภาพตอนที่ผมนั่งดื่มใกล้ๆพวกเขาสิ ผมไม่ค่อยได้ออกไปไหนมากนัก ผมมีคนพาไปเดินซื้อของใช้บ้าง วันหนึ่งผมไปซูเปอร์มาร์เก็ตและเลื่อนดูของในชั้นวางสินค้า ผมพบฉลากที่ระบุชื่อเมืองของตนเอง ผลิตที่เฟเบนโตส มันก็เหมือนกับผมนี่แหละ หมู่บ้านที่มีคนประมาณ 25,000 คน บนทางเดินในกรุงลอนดอน มันน่าตื่นเต้นมากๆ ถึงมันจะเป็นแค่โถใส่อาหารก็เถอะ แต่มันน่าตื่นเต้นมาก ตอเรล่ากล่าว ปืนแจ้งขึ้นค่าตั๋วครั้งแรกรอบ 8 ปี ปืนใหญ่อาร์เซนอลยืนยัน เตรียมขึ้นค่าตั๋วเข้าชมเกมในสนาม 4% ซึ่งเป็นการขยับราคาครั้งแรกในรอบ 8 ปี ปืนใหญ่เพิ่งประกาศผลประกอบการของซีซั่น 2020-2021 ที่ขาดทุนราว 100 ล้านปอนด์ อันเนื่องมาจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของเชื้อ ขณะเดียวกันอาร์เซนอลก็แจ้งขึ้นราคาค่าตั๋วอีก 4% สำหรับซีซั่น 2022-2023 หลังจากตรึงราคาเดิมมานานนับตั้งแต่ปี 2014 ในช่วงซัมเมอร์นี้อาร์เซนอลมีแผนปรับปรุงสนามเอมิเรตสเตเดียมครั้งใหญ่สุด นับตั้งแต่เปิดใช้งานในปี 2006 โดยจะมีการปรับปรุงเพดานสนาม ติดตั้งจอขนาดใหญ่ 2 จอ และจุดทางเข้าสนาม เพื่อให้แฟนบอลได้เข้าสนามอย่างรวดเร็วมากขึ้น ทางนี้อาร์เซนอลมีลุ้นจบท็อป 4 ได้กลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้า จากการที่ตามหลังอันดับ 4 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2 คะแนน แต่แข่งน้อยกว่า 3 นัด ซึ่งหากได้ไปเล่นถ้วยยุโรปใบใหญ่ ก็จะทำให้มีรายได้ก้อนโตเข้าสโมสร เควินแคมเบลชี้ ปืนหาหอกเกรด A ได้โอเดการ์ดจะกลายเป็นร่างทอง เควินแคมเบล อดีตกองหน้าของอาร์เซนอลได้ออกมาพูดถึงต้นสังกัดเก่าอย่างอาร์เซนอล ว่าทีมปืนโตจำเป็นต้องหากองหน้าเกรด A เข้ามาเสริมทีมให้ได้ และทุกคนจะได้เห็นมาร์ตินโอเดการ์ดที่อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดจริงๆ และเขามั่นใจเหลือเกินว่าฝีเท้าและเซนส์บอลของโอเดการ์ดนั้นดีกว่านี้ได้อีกแน่นอน โดยเควินแคมเบลระบุถึงเรื่องนี้ไว้ว่า ถ้าคุณดูฟุตบอลของอาร์เซนอลทุกเกม คุณจะรู้ทันทีว่ามาร์ตินโอเดการ์ดคือนักเตะชั้นยอดและแข้งคนสำคัญของทีมปืนโตชุดนี้ และมันน่าตลกตรงที่แม้เขาจะทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องขนาดนี้ ยังมีแฟนบอลบางคนตั้งคำถามเกี่ยวกับระดับฝีเท้าของเขาอีก ในความเห็นส่วนตัวของผมนะ โอเดการ์ดไม่สามารถจะแอสซิสต์ระดับ 10 ลูกต่อซีซั่นได้หรอก หากอาร์เซนอลยังไม่หากองหน้าระดับเกรด A เข้ามาเสริมทัพได้ เพราะโอเดการ์ดต้องการกองหน้าที่พร้อมจะตอบสนองลูกจ่ายของเขาได้ดีกว่านี้ 5 สิ่งที่เปลี่ยนไปของปืนใหญ่ในยุคของมิเกลอาร์เตต้า ข้อ 1 แม้จะยังไม่ได้มีฟอร์มการเล่นที่สมบูรณ์แบบแต่อาร์เซนอลชุดนี้มีความใจสู้และกระหายชัยชนะ น่าจะมากที่สุดในรอบหลายปีที่เคยได้เห็นจากอาร์เซนอลเลย ข้อ 2 ทุกสื่อและนักวิเคราะห์ต่างลงความเห็นตรงกันว่าอาร์เซนอลชุดนี้มีความกระหายและมี passion ในการลงเล่น เพื่อพื้นที่ฟุตบอลยุโรปมากที่สุด หากเทียบกับสเปอร์เวสต์แฮม วูล์ฟแฮมป์ตัน เลสเตอร์ซิตี้ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ข้อ 3 ความผิดพลาดส่วนบุคคลยังเกิดขึ้นให้เห็นตลอดอย่างเช่นในเกมล่าสุด กาเบรียลมาเกาเยส ก็ส่งบอลพลาดจนทำให้ทีมตกเป็นรองวูล์ฟแฮมป์ตัน แต่ปฏิกิริยาของนักเตะปืนใหญ่เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อน เพราะในตอนนี้ทุกคนพร้อมใจกันเชิดหน้าสู้ และให้กำลังใจกันและกันเพื่อกลับสู่เกมให้ได้ ข้อ 4 ในทุกเกมเราจะได้เห็นนักเตะของทีมชุดนี้คอยกระตุ้นและมีส่วนร่วมกับแฟนบอลตลอดทั้งเกม โดยเฉพาะแอรอน แรมเดล เคียแรนเทียนี่ อลิซองเดลากาเซตและกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ ที่มักจะคอยกระตุ้นและเรียกเสียงเชียร์จากแฟนบอลเสมอ ข้อ 5 ฟุตบอลเกมรุกมีทิศทาง และแนวทางการเล่นที่ชัดเจน กลับมาอีกครั้งจริงอยู่ที่อาร์เซนอลในตอนนี้ คงไม่สามารถเทียบกับลิเวอร์พูลหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ แต่ด้วยแนวทางการเล่นแบบนี้มันทำให้ทุกคนที่มีส่วนร่วมกับสโมสรแห่งนี้พร้อมสนับสนุนทีมชุดนี้ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย คีแมนพาอาร์เซนอลจบท็อปโฟร์ปีนี้ บรรดาสื่อผู้ดีเชื่อมั่นเปเป้ร่างทอง ถึงเวลาคุ้มค่าตัวจุติช่วยทีม ควันหลงจากเกมเมื่อคืนวันพฤหัสบดี อาร์เซนอลแซงเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน 2-1 ซึ่งนิโคลัสเปเป้ปีกขวาไอวอรี่โคสต์วัย 26 ปี เป็นฮีโร่ super sub หลังลงมาเป็นตัวสำรองในนาทีที่ 71 ทำประตูตีเสมอและมีส่วนร่วมกับประตูชัย ล่าสุดสื่อประเทศอังกฤษนำโดย The Atlantic CSB Sport และ Evening Standard ต่างมีการวิเคราะห์ว่านิโคลัสเปเป้มีความเป็นไปได้ ที่จะก้าวขึ้นเป็นกำลังหลักของทีมต่อจากนี้จนจบซีซั่น เหมือนที่เคยทำไว้เมื่อปลายซีซั่นก่อน ผลงานนิโคลัสเปเป้ปลายซีซั่น 2020-2021 3 เกม ชนะ 3 ยิง 5 ประตู โดยบรรดาสื่ออังกฤษมีการวิเคราะห์ไปในทิศทางเดียวกัน ว่าปัจจุบันอาร์เซนอลจะเน้นไปที่ระบบการเล่นและพละกำลัง แต่พวกเขาขาดผู้เล่นที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูงในพื้นที่สุดท้าย และจากเกมพลิกชนะวูฟแฮมตัน 2-1 นั้น เป็นสิ่งพิสูจน์สำคัญว่านิโคลัสเปเป้คือจิ๊กซอว์สำคัญในการเข้ามาเติมเต็มทีมในจุดนั้น สิ่งที่บรรดาสื่อวิเคราะห์เป็นเพียงแค่การคาดการณ์แต่ในความเป็นจริงต้องรอดูในสนามที่เขาต้องพิสูจน์ตัวเองว่ามีดีอย่างที่สื่อเชื่อมั่นหรือไม่ทำดีมากเปเป้ มาเกาเยสเผย เขาเกือบได้ซบแมนยูหรือเอเวอร์ตัน แต่เปเป้ชวนย้ายมาอาร์เซนอล กาเบรียลมาเกาเยสให้สัมภาษณ์ล่าสุด เกี่ยวกับเบื้องหลังการย้ายมาอาร์เซนอลเมื่อปี 2020 โดยย้ายมาจากลิวในลีกเอิงฝรั่งเศส ด้วยค่าตัวราว 27 ล้านปอนด์ ซึ่งช่วงเวลานั้นเขาตกเป็นข่าวกับเอเวอร์ตันมาอย่างยาวนาน และได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ท้ายที่สุดเขาตัดสินใจย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอล ครั้งแรกเดิมทีก่อนที่ผมตัดสินใจย้ายมาอาร์เซนอล ผมมีการพูดคุยกับนิโคลัสเปเป้อดีตเพื่อนร่วมทีมลิว เขามีคำแนะนำดีมากกับการค้าแข้งที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ และเขาบอกกับผมอีกว่าย้ายมาที่นี่อาร์เซนอลสิสโมสรแห่งนี้ดีมาก นายจะหลงรักเมืองเมืองนี้กรุงลอนดอน และจะเป็นการย้ายที่ถูกที่ถูกเวลาของนายเลย ผมจำได้ดี อาจไม่ใช่เพราะเขาทั้งหมด แต่แน่นอนว่าเขาคือส่วนหนึ่งของการตัดสินใจ และผมเองอยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง และให้ครอบครัวของผมที่ต้องตามมาอยู่ด้วย หากย้อนไปตอนที่กาเบรียลมาเกาเยสย้ายมาใหม่ๆ เขาเคยบอกด้วยว่ามิเกลอาริต้าโทรมาส่วนตัว เพื่อโน้มน้าวใจเขาให้ย้ายมาอาร์เซนอลด้วยตัวเองดีลนี้ทำกันเป็นกระบวนการจริงๆ ทั้งมิเกลอาริต้าทั้งนิโคลัสเปเป้ ถ้าไม่เด็ดขาดมันสร้างค่านิยมขึ้นมาไม่ได้ มิเกลอาริต้าผู้จัดการทีมชุดใหญ่ชาวสเปนวัย 39 ปี ให้สัมภาษณ์พิเศษล่าสุดถึงการสร้างทีมอาร์เซนอลของเขา ที่มักมีประเด็นกับผู้เล่นโดยเฉพาะบรรดาผู้เล่นระดับซีเนียร์ของสโมสร ตลอดการคุมทีม 2 ปีของเขา เมื่อเรากำลังพูดถึงสิ่งที่ไม่สามารถต่อรองได้ มันเป็นเรื่องของค่านิยม ค่านิยมที่เราต้องสร้างขึ้นมา และหากมีใครกำลังจะทำลายค่านิยมเหล่านั้น ทำลายสิ่งแวดล้อมในทีม เขาไม่ควรเป็นส่วนหนึ่งของอาร์เซนอล ปลุกตำนานมหาเทพ ปืนใหญ่อาร์เซนอลเสริมสิริมงคล ดึงท่านเทพโอริกี้เสริมแดนหน้าแบบฟรีๆ ฟุตบอลลอนดอน รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลกำลังพิจารณาที่จะเซ็นสัญญากับ DivockOrigi กองหน้าวัย 26 ปีของลิเวอร์พูลที่กำลังจะหมดสัญญากับทีมหลังจบซีซั่นนี้ และสามารถย้ายทีมได้แบบฟรีเอเย่นต์ทีมปืนใหญ่มีแผนที่จะยกเครื่องกองหน้าครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ พวกเขาปล่อยปีแอร์อเมริกโอบามยองไปให้บาร์เซโลนาเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา และอเลซองเดลากาเซตกับเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย ก็กำลังจะหมดสัญญากับทีมทำให้พวกเขาจะไม่เหลือผู้เล่นกองหน้าในทีม และจะมีการเสริมทัพผู้เล่นกองหน้าอย่างน้อย2คนในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้สำหรับโอริกี้จะไม่ได้มาเป็นกองหน้าบิ๊กดีลสำหรับอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่การที่เขาสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัว และเขาทำหน้าที่ได้ดีกับบทบาทกองหน้าตัวสำรอง ตลอดระยะเวลาที่อยู่กับลิเวอร์พูล ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย